นะคะชุดปู่ย่าให้โชคมีลาภสำเร็จผลสมปรารถนาค่ะ
ครับชุดแดนอุดรรุ่งเรืองปู่ย่างามประเทืองแห่งเมืองจันทร์ครับ
ชุดบูชาพ่อเมืองสาธุการเทิดไทยกรมหลวงประจักษ์ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับชุดมิ่งขวัญปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ชุดบูชาเทิดทูนปู่ย่าชาวประชาขออวยพรให้พระองค์อายุยิ่งยืนนานค่ะ
วิดีโอเลย ไอ้รอด ครับชุดที่รักแผ่นดินเกิดเทิดแผ่นดินพ่อบูชาองค์เจ้าปู่ย่าครับ
และยังมีชุดชาวอุดรเป็นเศรษฐีขอให้ปู่ย่าช่วยเนรมิตให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับและชุดจุดธูปไหว้เทิดไท้องค์เจ้าปู่ย่าปวงประชาชาวอุดรเป็นสุขครับโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละชุดที่เรานำมาให้ทุกท่านได้มาชื่นชมกันในวันนี้นะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ และมีแต่ชื่อที่มงคลนะคะเรียกว่าเป็นการอวยชัยอวยพรให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทั้งจังหวัดเลยนะคะมีแต่ความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนค่ะ
ให้ชื่นชอบครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
นี่ใครปรบมือขอให้รวย
โอ้โห ขอปรบด้วยได้ไหมครับ
ใครมีหมื่นขอให้มีเป็นหมื่นล้านนี่
โอ้โห นะครับให้มีเป็นหมื่นล้านอยู่แล้วให้มีเป็นแสนล้านเลย
แล้วจะโดนยึดทรัพย์ไปด้วยไหมครับเนี่ยถ้าได้มีเป็นแสนล้านแล้ว
ดีมากเลยค่ะก็อย่าลืมแบ่งเราด้วย
ขอจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ
ล้อเล่นนะคะเป็นสาสิ่งมงคลนะคะความสุขความเจริญเราก็ต้องมีมุกมีอารมณ์ดีๆมาฝากกันนิดนึง
ถ้าโดนยึดทรัพย์ก็ไม่เอานะครับ
ใช่ครับที่อย่างที่ตอนนี้เราได้แสดงให้ดูอยู่นะครับแต่ละชุดนะครับก็มีสีสันนะครับแล้วก็มีลวดลายนะครับของทุกแตกต่างกันไปนะครับมีความสวยงามที่ต้องบอกว่าแหมนะครับหาชมได้ยากเลยที่จะมาใกล้ชิดติดขอบในขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วเขาบอกว่าพลุนี่จริงแล้วก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของสิ่งมงคลเพราะว่าเวลาจุดเราขึ้นไปยังที่สูงแล้วก็แตกเป็นแบบความยิ่งใหญ่ความสวยงามเหมือนกับชีวิตของเราที่เราจะค่อยๆก้าวขยับขึ้นไปสู่จุดที่สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็กระจายออกมาเป็นความสวยงาม
เห็นไหมครับพูดสวยมากเลย สร้างภาพ ไม่ได้สร้างภาพครับ
ใช่แล้วครับ
เป็นผลสำเร็จที่ทุกคนเห็นประจักษ์ทั่วกันนั่นเองนะคะ
ต้องครับ ก็ขอชมพลุไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับอย่างที่เราบอกเรานำมาให้ชมกันถึง 20 ชุดกันเลยนะครับ
มากมาย
พันดอกเลยทีเดียวที่วันนี้เราได้นำมาให้ท่านได้ชมความสวยงามกันนะครับ
ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่าความสวยงามทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะมาจากความร่วมมือของทุกๆหน่วยงานเลยนะคะผู้มีจิตศรัทธาต่างๆได้รวมมือกันสมทบทุนกันขึ้นมานะคะเพื่อที่
ว้าว
โอ้โหคุณแอนนะ
จะมอบความสวยงามของให้ทุกท่านค่ะ
ขอขัดจังหวะคุณแอนนิดนึงครับดูชุดนี้ครับรัวจริงๆเลยนะครับสวยงามมาก
ดิฉันไม่เคยเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานขนาดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บางท่านครับตะลึงกับความสวยงามของพลุอยู่จนอย่าลืมนะครับว่าคูปองบนโต๊ะของท่านก็มีค่านะครับอย่าลืมนำคูปองนะครับ มาส่งชิ้นส่วนด้านหน้าเวทีของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ที่บอกไปแล้ววันนี้เรามีการแจกนะครับ
ใช่ค่ะนี่ 10 รางวัลด้วยกันนะคะและตอนนี้
ครับ